พระชัยศรีสุวรรณรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในพิธีเททองหล่อ องค์พระจำลองพระพุทธโสธร และแบบสุโขทัยปางมารวิชัยพร้อมพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรที่เคารพอย่างสูง กระผมนายปณิธานสุรารัตน์นายอำเภอเกษตรวิสัย ในนามประธานคณะกรรมการจัดงาน และพี่น้องชาวตำบลเมืองบัว อำเภอเกษตรวิสัย มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระในครั้งนี้ ก็ขอขอบพระคุณในความกรุณา เป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วย วัดปทุมคงคาเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลาง รวมของอุบาสกอุบาสิกาจำนวนหลายหมู่บ้านในตำบลเมืองบัว ได้รับการจัดตั้งเป็นวัดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบ มีพระภิกษุจำพรรษาเป็นประจำไม่ได้ขาด ปัจจุบันมีพระครูปทุมสังฆวิสุทธิ์เป็นเจ้าวาด วัดมีอาณาเขตเนื้อที่ประมาณ สิบสี่ ไร่ การจัดงานในครั้งนี้สืบเนื่องจาก เมื่อวันที่ หก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้มีการจัดงานวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียน มีนางอุไรวรรณเทียนทองอดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเดินทางมาเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์ ศาลาการเรียนศาลาการประเรียนหลังงามที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ สำเร็จด้วยแรงศรัทธาของสาธุชน ชาวตำบลเมืองบัว และพุทธศาสนิกชนทั่วไป ได้ร่วมแรงร่วมใจในการสร้างจนสำเร็จ งดงามดังที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในขณะนี้ สิ้นงบประมาณในการก่อสร้างประมาณ สิบห้า ล้านบาท เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสี่พรรษา ห้าธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางคณะสงฆ์คณะอุบาสกอุบาสิกา ของตำบลเมืองบัวมีดำริที่จะสร้างสิ่งอันเป็นมงคล จึงได้มีการกำหนด งานหล่อพระเพื่อให้การสร้างพระประธานเป็นไปตามแบบโบราณประเพณี จึงได้ปั้นหุ่นขี้ผึ้ง เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำเร็จเป็นองค์ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ และมีการจุดไฟฤกษ์เผาหลอมหุ่นเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีพระพุทธิสารมุนีเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานจุดไฟฤกษ์และมีการบวชชีพราหมณ์รักษาศีลปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การดำเนินงานหล่อพระประธานได้รับการสนับสนุนประสานงาน จากแม่ชีศรีนันท์จีนไฝ วัดป่าอุทยานอำเภอบุญรัตน์ ติดต่อเจ้าภาพหลักสองท่านคือคุณแม่กนกวรรณคุณพัชรหทัยเด็กชายกรทวัฒน์ภาคทองคำจากกรุงเทพมหานคร และคุณอาทิตย์คุณลำไพภูริพันธ์พิโยสจกเป็นคิวเสวิสัยอำเภอเกษตรวิสัย และมีคณะศรัทธาบ้านเมืองบัวอีกจำนวนมาก ซึ่งไม่สะดวกที่จะกล่าวณที่นี้ ทั้งการให้ขอขอบพระคุณ หน่วยงานราชการพ่อค้าประชาชน และคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกนาม ที่มีจิตใจอันเป็นบุญเป็นกุศล ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์อันมีค่าเพื่อสร้างคุณงามความดี รักษาพระพุทธศาสนา ให้อยู่เป็นสมบัติของเราชาวพุทธจนชั่วลูกชั่วหลานสืบไป บัดนี้ ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่าน รองว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธี ได้กล่าวแสดงความยินดีกับคณะสงฆ์ศรัทธาชาวบ้านและประกอบพิธีเททองตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พระเถรานุเถระทุกรูป ท่านศักดาคงเพชร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านนายอำเภอเกษตรวิสัย ข้าราชการ ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องชาวอำเภอบัว พี่น้องชาวอำเภอเกษตรวิสัย และอำเภอใกล้เคียง พุทธศาสนิกชนทุกท่านรวมทั้งอุบาสกอุบาสิกา ที่เข้าร่วมงาน อันยิ่งใหญ่ในวันนี้ สืบเนื่องจากท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านสมศักดิ์ คำทวีพรหมในวันนี้เป็นราชการสำคัญนะครับได้มอบหมายให้กระผมนายทัชชัยศรีสุวรรณรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดมาปฏิบัติหน้าที่ราชการแทนนะครับ ก็กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากท่านทั้งหลายให้มาเป็นประธานและก็ในพิธีอันสำคัญเช่นนี้นะครับในพิธีเททองหล่อพระประธานนะครับทั้งพระพุทธโสธรพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนะครับ เพื่อประดิษฐานณศาลาการเปรียญในวัดปทุมคงคาแห่งนี้ นับว่ากระผมและพี่น้องชาวอำเภอเกษตรวิสัย อำเภอใกล้เคียงได้ร่วมกันทำบุญใหญ่ร่วมกัน ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ จากการกล่าวรายงานของท่านนายอำเภอเกษตรวิสัย ทำให้ทราบว่าวัดปทุมคงคาแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง มีการก่อสร้างมานานแล้วถึงสองร้อยห้าปี และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ช่วยกันทำนุบำรุงดูแลบำรุงรักษา ทำให้ทราบถึงความตั้งใจของชาวบ้าน และคณะสงฆ์ที่มีเจตนาดีงามที่จะสร้างวัดให้เป็นสมบัติของชาติ ทางสังคมในส่วนรวม หวังประโยชน์หวังความสุขและความเจริญก้าวหน้าให้เกิดขึ้นแก่สังคมส่วนรวม นับว่าท่านทั้งหลายได้รับเอาหลักศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ เพราะการสร้างวัดนั้นไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่สร้างศาสนาวัตถุเท่านั้น แต่ต้องมุ่งหวังเรียนรู้หลักธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า ไปปฏิบัติ จึงจะจึงจะเกิดประโยชน์สมบูรณ์ การสร้างพระประธานสำหรับประดิษฐานในศาลาการเรียนณวัดปทุมคงคาแห่งนี้ เป็นการสร้างพระตามขั้นตอน การสร้างแบบโบราณที่ปฏิบัติมา โดยเริ่มตั้งแต่การปั้นหุ่นผึ้ง การเผาหลอมหุ่นผึ้งเป็นเวลาสามวันสามคืน หลอมทองเหลือง จนมาถึงพิธีเททองหล่อ ซึ่งแต่ละขั้นตอนนั้นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ จากศรัทธาพี่น้องของพุทธศาสนิกชนทุกท่านจึงจะเสร็จสมบูรณ์สมบูรณ์ ในการสร้างองค์พระในครั้งนี้ก็เช่นกัน ทราบว่าได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจศรัทธาจากท่านนายอำเภอเกษตรวิสัย ซึ่งเป็นประธานจัดงาน ผู้ใหญ่ประสิทธิ์จำปาทิพย์ผู้คอยประสานงาน ท่านนายกเทศมนตรีปลัดเทศบาลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยตำบลเมืองบัวตลอดจนพ่อค้าประชาชนผู้มีเกียรติทุกท่านได้มีจิตศรัทธาให้การสนับสนุน โดยเฉพาะแม่ชีสิรินันท์จินไหวจากวัดป่าอุทยานอำเภอองครักษ์ที่เป็นแม่งานในการประสานงานกับทุกฝ่าย คุณแม่กนกวรรณคุณปิยพรประวีคุณพัชระหทัยท่าทองคำ คุณอาทิตย์คุณอำไพภูริพันธ์พิโยพร้อมครอบครัว ที่เป็นเจ้าภาพสร้างพระและมีหลายต่อหลายท่านที่ไม่อาจกล่าวนามได้ทั่วถึงต้องขอขอบคุณและอนุโมทนามาณโอกาสนี้ เมื่อสักครู่เราได้รับศีลแปดนะครับ วันนี้ทุกท่านถือศีลแปดแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ได้นำผลไม้ขนมหวานมาวางไว้ตรงหน้า วิกาลโภชนาศีลข้อหกนะครับเกินที่ไปแล้วต้องหยุดนะครับเกินน้ำลายเยอะๆนะครับ ศีลใครทำบุญร้อยวันเท่ากับถือศีลห้าหนึ่งวัน ใครถือศีลห้าร้อยวันเท่ากับถือศีลแปดหนึ่งวัน ถือศีลแปดร้อยวันเท่ากับนั่งเจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐานหนึ่งวันนะครับจะเป็นไปตาม step ฉะนั้นการถือศีลนั้นสำคัญนะครับศีลหนึ่งศีลสองศีลสามศีลสี่ไม่มีศีลต่ำสุดคือศีลห้า ผู้ใดขาดศีลห้าให้กลับไปรักษาศีลห้าใหม่นะครับ ใครตบยุงก็ขาดศีลหนึ่งนะครับข้อหนึ่งให้กลับไปปฏิบัติใหม่ การถือศีลนั้นมีสองวิธีหนึ่ง สมาทานศีลก็คือเรารับจากพระอย่างเมื่อสักครู่นะครับ สอง การวิรัติศีลก็คือปฏิบัติเองอธิษฐานเองนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่ ทำผิดศีล เพราะความไม่รู้ ไม่รู้จากอะไร ไม่รู้จากผลของบาปก็มีจริงนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับพวกท่านมาร่วมจิตร่วมใจ สร้างพระประธานในวันนี้ ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับ ใครที่มีบุพการีหรือญาติล้มหายตายจาก สามารถอุทิศส่วนกุศลในวันนี้ไปให้เขานะครับเขาจะได้รับอย่างยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นอานิสงส์ตรงนี้ ดินแดนอีสานเป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะครับ งานบุญผะเหวดที่จังหวัดจัดมา ยี่สิบสาม ปีติดต่อกัน จะมี World Market ในเรื่องของบุญผะเหวดนะครับ Festival Thailand เพื่อให้ต่างชาติได้รับรู้นะครับ ในปีหน้าท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านสมศักดิ์ ขำทวีพงศ์จะนำเขยร้อยเอ็ดนะครับไปร่วมเดินขบวนในงานบุญผะเหวดที่จังหวัดนะครับอำเภอสองท่าน นโยบายเก้าเก้านะครับแล้วก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับก็ติดบุญผะเหวดทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับทุกอำเภอ ทั้งหลาย รวมทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลประทานประทานพร ให้บุคคลที่มาร่วมทำบุญด้วยจิตศรัทธาในวันนี้ เกิดเป็นพละพลัง ได้รับอานิสงส์ในเรื่องของอายุวรรณะสุขะพละ ที่สิ่งใดขอสำเร็จสมความปรารถนา
สาธุ สาธุ เอ่อโอกาสนี้นะครับ
ครับตรงนี้เราจะเป็นเขตพระประธานนะครับถวายหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะครับเชิญครับเชิญเชิญคุณแม่อ่าต่อไปครับทุกท่านนะแขกผู้มีเกียรติที่ไม่มีชื่อไม่เป็นไรครับหลายคนเตรียมตั้งแต่บ้านแล้วครับอ่าหลายคนเตรียมตั้งแต่บ้านแล้วครับเอาเอาเอาใส่ถาดเลยครับเอาใส่ถาดเลยเอาใส่ใส่ถาดเลยครับเชิญนะเชิญครับทุกท่านเลยนะครับ
เชิญทุกท่านนะครับทองคำแท้ทองคำแท้นะครับ ไปหล่อเป็นเกียรติ
รักมากหวงมากเก็บมาตั้งนานแล้ววันนี้นะวันนี้จะถวายไว้ในพระพุทธศาสนานะครับ ก็ขอเรียนเชิญมีเวลาจำกัดนะฮะเรามีเวลาอยู่นิดเดียวนะครับที่จะถวายนะครับขอเรียนเชิญทุกท่าน ถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะถวายไว้ในในพระพุทธศาสนานะครับเราจะถวายไว้ในพุทธศาสนา เอาแผ่นทอง